ตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาการเงิน ยังคงเป็นนกลไกสำคัญที่จะนำความรู้ และประโยชน์จากการประกันชีวิต ส่งต่อให้ประชาชนได้อย่างมีประสิทธิภาพผมคิดว่ามันมีความแตกต่างในเรื่องของช่องทางการจำหน่ายนี่คือความแตกต่าง เทคโนโลยีนั้นก็มีไว้ให้เราใช้ แต่ชีวิตจิตใจกับความสัมผัส มนุษย์เราสัมผัสได้ นะครับ ถ้าหากเราอธิบายได้อย่างละเอียดละออนะครับ ลูกค้าเราก็จะเพิ่มขึ้น นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าตัวแทนประกันชีวิตและที่ปรึกษาทางการเงินนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ผมขอแสดงความยินดีกับตัวแทนประกันชีวิตทุกท่าน ที่ได้รับรางวัลอันทรงเกียรติในวันนี้อีกครั้งหนึ่ง และขอเป็นกำลังใจให้ตัวแทนประกันชีวิตนะครับ
ค่ะ งาน National Agent Award ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ก็ถือว่าเราเตรียมงานกันมานะคะ ในหนึ่งปี ก็ได้รับเกียรติจากท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะคะ ท่านให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ แล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ในสำนักงานคปภ.ผู้บริหารบริษัททุกบริษัทที่ให้เกียรติมาร่วมงาน ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้รับรางวัลทั้ง สองร้อยเจ็ดสิบ ท่านนะคะ งานสำเร็จและลุล่วงไปด้วยดี พวกเราก็มีความสุขนะคะ และที่สำคัญที่สุดเราคิดว่าเราจะทำยังไงให้งาน National Agent Award ยิ่งใหญ่ขึ้นทุกๆปี และสิ่งที่เราทำเรายกย่องให้เกียรติกับผู้รับรางวัลและผู้ร่วมงานทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณทุกๆบริษัท ขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงการคลัง ขอบคุณสำนักงานคปภ.และขอบคุณคณะกรรมการนะคะ ที่ช่วยกันทำงาน National Agent Award ได้สำเร็จและพบกันปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ
N A A สองศูนย์สองหนึ่ง
เย้